นี่คือภาพวาดของหมอเถื่อนที่กำลังผ่าหินออกจากหัว ในช่วงศตวรรษที่ 15-16 ได้มีเทรนด์การวาดภาพเกี่ยวกับการเอาหินออกมาจากหัวของคนไข้ โดยภาพที่มีชื่อเสียงที่สุดเป็นของศิลปินที่มีชื่อว่า HieronymusBosch โดยภาพนี้ตั้งใจจะล้อเลียนและเสียดสีสังคมที่ในสมัยนั้นเต็มไปด้วยหมอเล่ผู้ที่แอบอ้างรักษาโรคบ้าหรือโรคปัญญาอ่อน ผ่านการผ่าตัดเอาก้อนหินออกจากหัว โดยมีความเชื่อว่าก้อนหินนี้เป็นแหล่งกำเนิดของความบ้าหรือความโง่เขลานั่นเอง โดยบอสนั้นได้วาดภาพของหมอที่สวมกลวยคว่ำซึ่งจะเป็นการล้อและเสียดสีว่าหมอปลอมคนนั้นก็เป็นคนโง่ และยังเสียดสีสถาบันทางศาสนาโดยผ่านรูปของนักบวชและแม่ชีที่อยู่ข้างๆ ว่าเป็นผู้ร่วมมือให้การหลอกลวงครั้งนี้สำเร็จ นอกจากนี้ยังมีการเสียดสีคนที่ถูกหลอกเป็นภาษาดัตช์โบราณไว้ว่า คุณหมอได้โปรดผ่าหินก้อนนั้นออกด้วยเถิด ข้าชื่อลุมเบิร์ดัส ซึ่งเป็นตัวละครคนโง่ในนิทานพื้นบ้านของเนเธอร์แลนด์ นอกจากภาพนี้จะเป็นการเสียดสีสังคมแล้ว ก็ยังเป็นคำเตือนให้ระวังพวกที่ตั้งใจมาหลอกลวงด้วยนั่นเอง